เคเห็นพิรพัฒน์แล้วก็เจ้า เจนลบก็กลับมานะฮะก็ถือว่าสมบูรณ์เต็มที่นะครับ
พีรพัฒน์ลงไหมนัดหน้า
เหลือพรุ่งนี้อีกวันนะครับพรุ่งนี้จะขึ้นเกมนะคุยกับน้องเขาแล้วถ้าคุณอยู่ที่ตัวเขาเองนะฮะแล้วก็นักกายภาพเขาก็บอกทุกวันนะว่ามันดีขึ้นทุกขณะเพราะฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้ได้มันต้องมี แมตช์ฟิตเขาด้วยนะฮะถ้าลงได้ก็คือใส่นะครับ
มีข่าวมาว่าทางพี่โก้เขาบอกว่าแมตช์เวียดนามให้ใช้ชุดใหญ่ ตรงนี้พี่โชคได้รับเรื่อง
เดี๋ยวต้องปรึกษาพี่เขาอีกทีนึงนะเพราะว่าเราอยู่ที่นี่มันเห็นอะไรหลายๆอย่างนะทั้ง สิ่งสำคัญเลยคือกรรมการ เราไม่อยากที่ไปเสียค่าโง่นะเพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ
อืม
อย่างที่คุยกันนะ20ผู้เล่นใครก็ได้นะแต่ว่านะเราต้องเอาคนที่ ดีที่สุดของเรานะฮะต้องเอาไปใช้ประโยชน์ ในแมตช์ต่อไปนะไม่ใช่มาใช้ในแมตช์ที่ เราไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนด้วยนะเพราะนั้นนะครับก็อย่างที่บอกนะเรากับเวียดนามตอนนี้มันข่าวมันมาเยอะนะว่าในเรื่องต้องชนะนะต้องอะไรนะ เราไม่สนใจเรามองเป้าหมายที่ข้างหน้านู้นนะครับ
เจตังน่าจะเป็นเป้าหมายของเวียดนามที่จะเล่นแรงใส่ ดูแล้วจะเสี่ยงส่งลงสนามไหมครับ
ถูกต้อง คงไม่นะฮะผมก็ คงจะไม่นะถ้าคุยกับพี่โก้เพราะว่าเราต้องบอกเหตุผลเข้าไปว่าตอนนี้เราเป้าหมายเราคือ